Good Manner or Courtesy of Buddhism มารยาทที่ดีหรือความสุภาพในพระพุทธศาสนา by Venerable Montri. Courtesy is the polite behavior by which one shows respect to other people. Courtesy ความสุภาพคือพฤติกรรมที่สุภาพอ่อนโยนซึ่งบุคคลแสดงความเคารพต่อบุคคลอื่น บุคคลอื่นๆ There are many courtesies นะ There are many courtesy การแสดงความสุภาพหรือการแสดงมารยาทที่ดีเนี่ยมีหลากหลาย มีหลากหลาย that the Buddhist should practice ซึ่งชาวพุทธเราควรประพฤติปฏิบัติ Some of them are as follow มีหลายอย่างที่ควรจะปฏิบัติดังต่อไปนี้ One ปฏิสันถาระ ปฏิสันถาน Friendly welcome การต้อนรับอย่างมิตรภาพ Kind reception การต้อนรับอย่างเมตตา or hospitality หรือการต้อนรับด้วยความยินดี or greeting ก็คือการต้อนรับเช่นกัน There are two kinds การต้อนรับหรือปฏิสันถารนั้นมีสองประเภท In Buddhism นะ In Buddhism คือในพระพุทธศาสนา 1.1 1.1 อามิสปฏิสันถาระ อามิสปฏิสันถารหรืออามิสปฏิสันถาร Material or carnal นะ carnal greeting อันนี้เป็นการต้อนรับหรือการให้วัสดุหรือวัตถุสิ่งของนะ carnal คราวนี้ก็คือให้สิ่งของที่สมควรนะเป็นการต้อนรับเหมือนกับภาพนี้ คือการให้สิ่งของผู้ใหญ่อาจจะให้เด็ก ให้สิ่งของเป็น gift present เป็นของขวัญก็ได้ 1.2 ธรรมปฏิสันถาระหรือธรรมปฏิสันถาร This is a doctrinal hospitality การต้อนรับด้วยการให้หลักธรรมคำสอน ให้หลักธรรมคำสอน or a spiritual greeting ก็คือการต้อนรับทางจิตวิญญาณ เช่นพูดดีๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็พูดแล้วฟังสบายหูนะแล้วก็สบายใจ Hello, good morning อย่างนี้เป็นต้นนะหรือก็เป็นการพูดที่สุภาพ การพูดที่สุภาพนี้ก็เป็นการปฏิสันถารโดยใช้เหตุหรือใจผล เช่นพูดเวลาที่คนหนึ่งเกิดเป็นความทุกข์เราก็พูดปลอบใจให้เขามีความสบายใจก็คือเป็นการพูดด้วยธรรมะ Politeness of guest ความสุภาพของแขก ประเด็นนี้คือความสุภาพของแขก The politeness of guest ความสุภาพของแขก who visits others people should follow the following principle เขาบอกว่า แขกซึ่งไปเยือนบุคคลอื่นนั้นควรที่จะปฏิบัติตามหลักการต่อไปนี้ One, make a sign by knocking the door ให้สัญญาณในการเคาะประตู or a bell before enter inside the house ก่อนที่จะเข้าไปภายในบ้านคนใดคนหนึ่ง เราก็จะต้องเคาะประตูก่อนให้สัญญาณ Number two, a guest should pay respect to the host first. แขกผู้มาเยือนนั้นควรที่จะแสดงความเคารพต่อเจ้าของบ้านเป็นประการแรก Number three, a guest should not stay with the host longer except the host is close relatives. เขาบอกว่าแขกนั้นไม่ควรที่จะพักอยู่นานมาก หากว่าเจ้าของบ้านนั้นไม่ได้อนุญาตนะ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าของบ้านนั้นเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับเรา Number four, a guest should not bring other people if it is not necessary. แขกนั้นไม่ควรที่จะนำบุคคลอื่นไปที่บ้านนะบ้านที่เป็นเจ้าของหากไม่จำเป็นนะฮะไม่ควรจะนำเพื่อนหรือนำใครไป Number five, before leaving the host house ก่อนที่จะออกจากบ้านเจ้าของ A guest แขกก็ควรที่จะ A guest should tell the host แขกผู้เยือนผู้ไปเยือนก็ควรจะบอกก่อนนะบอกกล่าวเล่าลากันกับเจ้าของบ้าน อันนี้ก็เป็นความสุภาพของแขกผู้มาเยือนบ้านคนอื่น ปฏิสันถารอันที่สอง number two paying respect to the three gems. Paying respect to the three gems การแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย นี่ก็คือพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะ นี่สมมุติว่าการแสดงความเคารพต่อพระพุทธรูป ก็นั่ง นั่งก็พนมมือ ภาพนี้ก็พนมมือระดับอก ภาพที่สองก็พนมมือระดับหน้าผาก ที่สามก็คือก้มกราบกับพื้น หน้าผากจดกับฝ่ามือเข่าต่อศอกนะในนี้เรามาดู 2.2 อัญชลีหรือพนมมือ อันนี้เรียกว่าพนมมือหรือว่าอัญชลี อัญชลี is to put your hands together คือการพนมมือทั้งสองเข้าหากัน Keep your bodies being straight ก็คือหลังตรงนะนั่งหลังตรง Number 2.2 2.2 คือภาพนี้ เรียกว่าวันทา วันทาก็คือไหว้ไหว้ อัญชลี พนมมือ วันทาคือไหว้ วันทาหรือนมัสการ การนมัสการคือการไหว้ or ไหว้ or lift your hand which are kept together high up at your forehead and bow your head a little bit down คือการนมัสการหรือไหว้นั้นก็คือการยกมือขึ้น ซึ่งมือนั้นประนมชิดกันหรือสูงระดับหน้าผากของเรานะระดับหน้าผากหรือ forehead แล้วก็ bow คือก้มนะก้มศีรษะ bow your head ก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย your head a little bit นะ down ก้มศีรษะเพียงเล็กน้อยนะฮะ Number three อภิวาท อภิวาทก็คือกราบลงกับพื้นนะอภิวาทแปลว่ากราบ อภิวาท or กราบ is to bend down, is to bend down to the floor. It is called เบญจางคประดิษฐ์ เบญจางคประดิษฐ์ or เบญจางคประดิษฐ์ This is to put your five organs คือการนำอวัยวะทั้ง 5 They are two knees เข่าสอง two palms ฝ่ามือสอง and one's forehead และหน้าผากหนึ่ง to the floor วางบนพื้นนะฮะ วางบนเข่าสองศอกสองนะเข่าสองฝ่ามือสองนะเข่าสองนี่ก็คือเข่าฝ่ามือสองและหน้าผากมือก็รวมเป็นห้าก็เรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์นะนี่ก็คือการ pay respect to the Triple Gem การกราบกับพระนะกับพระสงฆ์ก็เช่นกันนะฮะกับพระสงฆ์กับพระพุทธรูปก็เหมือนกัน ก็อัญชลี วันทา แล้วก็อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาทนะคือว่าพนมมือไหว้แล้วก็กราบพนมมือ ไหว้กราบนะฮะ ก็โอเคนะครับ นี่คือ Good Manner คือมารยาทที่ดี Courtesy นะ Courtesy of Buddhism คือมารยาทหรือความสุภาพอ่อนโยนในพระพุทธศาสนานะบุคคลใดที่ไหว้กราบบุคคลที่ควรเคารพก็จะมีความเจริญ วันทโกปฏิวันทนังพนันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้นะผู้เคารพย่อมมีผู้เคารพพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะฮะ บุคคลที่ควรเคารพหรือบูชาไหว้กราบก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ พ่อญาติผู้ใหญ่ บรรพบุรุษของแต่ละท่านนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ โอเค bye bye all student may you be happy ขอให้เธอมีความสุข แล้วก็นำไปใช้ในการปฏิบัติ และเธอก็จะเป็นคนที่มีความ สุภาพอ่อนโยน แล้วก็จะมีคนรักปิโยเทวมนุษย์นังเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ โอเค bye bye all student thank you very much for learning thank you very much for joining in Google Classroom today bye bye.